โอ้ ทุกคน หวายเบื่ออยู่ข้างในบ้านนะ เบื่อเลยออกมาอยู่ข้างนอก โอ้ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอ้ย ส่วนมากตั้งแต่ทำงานอยู่ในบ้านทุกคนไม่ค่อยได้ออกมา ตื่นเช้ามานอนก็อยู่ที่นั่นน่ะ ก็ไม่ได้ไปไหน ดูสิ ดูบรรยากาศ โห นี่ มานี่ เออ สดชื่นค่ะทุกคน ว้าว นี่ ไหน ดูข้าวเขาสิ เออ คิดถึงบ้านเลยค่ะ ไป โอ้ พาดงามอยู่เด้พี่น้อง เพิ่น เขาเพิ่นน่ะ บรรยากาศดี อยู่ในกรุงเทพฯนะ บ่ค่อยมีหยังให้เห็นดอก ส่วนมากอะ มีแต่ในปึก ไม่ค่อยได้เจอ อากาศข้างนอกเย็นสบาย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ร่มรื่น นี่ ดูข้าว ว้าว เห็นแล้วสดชื่นไหมคะทุกคน ป๊าด หันไป ตรงนู้นจะเป็นถนนนะคะทุกคน นู่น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  เห็นรถผ่านไหม นู่น ก็จะมีบริเวณที่นาแค่นี้ค่ะ ที่มีให้ดู เราอยู่ที่นี่อะเนาะ เนี่ยรถมาแล้ว อ้าว ฝนตกแล้วลูก ฝนตก โอ้ย ได้ออกมาข้างนอกแป๊บเดียวก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย เออ คักบ่นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ อีกนึงค่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว โอ้ กำลังบรรยากาศดี มาฝนตกแหม งืดหลาย เออ ครับ โอเค แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อหลังจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ แล้วเบิ่งเขา สุดยอด